วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องKanokrat Channel วันนี้นะคะเราก็มาทำบุญที่วัดพระธรรมกายนะคะ ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ สวยมากค่ะทุกคนดูนะคะ ดูเจดีย์ด้วยนะคะ นี่นะคะโอ้โหวิวดีมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปทานข้าวก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปพบกันที่ไหนเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันเลยค่ะ
อันนี้คือก่อนที่เราจะมาเปิดคลิปที่นี่นะคะ อันนี้คือยังมืดอยู่นะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะที่นี่ อันนี้คือมาครั้งแรกในชีวิตนะคะ ดีมากค่ะที่เราได้มาที่นี่เพราะเป็นวัดใหญ่นะคะ เราจะมาเอาบุญใหญ่กันนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็นั่งสมาธิสวดมนต์เวียนรอบเจดีย์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปถ่ายรูปกับ พระอาจารย์หรือว่าดอกไม้ก่อนนะคะ นี่นะคะคือเช้าที่สดใสนะคะ บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะที่นี่นานๆเราก็จะได้มาทีนะคะ ที่นี่เราก็เดินเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะคะ เพื่อจะได้ไม่หลงทางนะคะ เพราะว่าที่นี่กว้างขวางมากเลยค่ะ
นี่นะคะเราก็ไปต่อที่สุพรรณนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
นี่นะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่จากปทุมจะไปสุพรรณนะคะ อันนี้กำลังเดินทางไปนะคะ ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะระหว่างทาง อันนี้ถึงตลาดแล้วนะคะ เราก็จะแวะซื้อขนมกันหน่อยค่ะ นี่นะคะเราก็มาถึงวัดสองพี่น้องแล้วนะคะ มาถึงก็จะเจอกับเขาวางโคมประทีปแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็นั่งกันเต็มแล้วนะคะ เราไม่มีที่นั่งแล้วนะคะ เพราะว่าเขานั่งกันเต็มหมดแล้วนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมทำบุญใหญ่กันสักครั้งหนึ่งนะคะ นานๆเราจะได้มาครั้งเดียวนะคะ มาเอาบุญใหญ่กันนะคะ ตอนนี้เรานั่งสวดมนต์สวดธรรมจักรแล้วก็ตั้งจิตนั่งทำสมาธินะคะ แล้วเย็นนี้เราก็จะจุดประทีปกันเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็จะเริ่มจุดประทีปกันแล้วนะคะ อีกสักพักเขาก็จะทำการจุดไฟค่ะ ตอนนี้ก็จบพิธีแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มทยอยกันเข้าห้องนอนเข้าที่นอนนะคะ บางคนก็จะนอนที่นี่นะคะ บางคนก็จะไปนอนที่วัดพระธรรมกายปทุมธานีนะคะ แล้วเราพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
นี่นะคะทุกคน อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้าของวันที่ 3นะคะ นี่นะคะ โอ้โห วิวดีมาก บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
ตอนนี้เราก็นั่งสวดมนต์เพื่อเตรียมการตักบาตรนะคะ ตอนนี้พระสงฆ์ก็เริ่มเดินตักบาตรแล้วนะคะ
ได้ บรรยากาศวันนี้ก็เย็นสบายด้วยนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาต่อที่วัดโบสถ์บนนะคะ เราก็จะมาโปรยดอกกันที่นี่นะคะ เขาก็เริ่มทยอยกันเข้ามานั่งที่ของตัวเองแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศวัดโบสถ์บนนะคะทุกคน เราก็เตรียมดอกไม้รอนะคะ พระสงฆ์กำลังจะมาถึงแล้วนะคะ พระสงฆ์กำลังมาถึงนะคะ เราก็เตรียมดอกไม้โปรยรอก่อนนะคะ พระสงฆ์ก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ก็พระสงฆ์เดินมาแล้วนะคะ เราก็ต้องเตรียมดอกไม้เพื่อโปรยนะคะ สาธุ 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 พระสงฆ์เริ่มทยอยมากันหมดแล้วนะคะ อันนี้มีจำนวนพระสงฆ์อยู่ที่ 1,141 รูปนะคะ เสร็จพิธีแล้วเราก็ออกเดินทางกลับบ้านกันนะคะ คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะคะ